สวัสดีค่ะพี่น้อง อุ้ย ใส่อีกรอบหนึ่งพี่น้อง พ้อเห็ดปวกอยู่พี่น้อง พ้อเห็ดปวกอยู่ ในที่สุดรินสาวอุบลก็ได้เก็บเห็ดปวกปี 2567 เด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย บ่ได้เอากล้องมาพี่น้อง บ่ได้เอาอันขากล้องมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่นี่ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งนี่หัวพี่น้อง โอ้ย กำลังพ่นพี่น้อง กำลังพ่น นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ว้าว แต่ว่ามันบ่งามพี่น้อง แมงอันนี้กินหมด แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง นี่พี่น้องเห็นบ่ เห็ดปวกจ้า เห็ดปวก รินสาวอุบลมาเบิ่งบ่อน รินสาวอุบลเก็บปีกายก่อนนะ ว่าคนอื่นบ่ฮู้จักเนาะ แต่ว่าดอกมัน เบิ่งพี่น้อง หัวหลุดมาแล้วพี่น้อง หัวหลุดมาแล้ว นี่ เออ จะเก็บเข้าอยู่ดอกปีนี้ เอา เอา เก็บ เก็บได้คนที่มาพ้อ ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ บ่ได้เอาขากล้องมา โอ้ย มันขี้กระงอนกินหมดพี่น้อง โอ้ย เอาบ่ได้ซ้ำพี่น้อง โอ้ย ขาคือยาวแท้พี่น้อง ขาสวย ขาสวย นี่นี่นี่ ขาสวยมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ทำละดอกสองดอกก็เอาตัว ว่าแต่พอได้เก็บ อุตส่าห์ฝรั่งขึ้นอยู่ โอ้ย สิมีให้เก็บบ่น้อ ให้เบิ่งบ่น้อวะ แต่เก็บอยู่พี่น้อง อุ้ย นี่ดอกนึงพี่น้อง อุ้ย ดอกบักงามมันก็นี่ ดอกสวยเลย กองไว้นี่ก่อนพี่น้อง เอาพี่น้องมา ถ่ายให้เบิ่ง กำลังสวยเลย อุ้ย พี่น้องจ๋า อุ้ย ดอกสวยเลย ปีกายนี่สาวอุบลเอาครับพี่น้อง อยู่นี่ ปีกายนี่ นี่สาวอุบลเอาอยู่นี่ล่ะ เอาบ่หลายทำดอก มาแต่ สปป.ลาว อ่ะ กดไว้ เก็บได้ก็กดทีพี่น้อง เฮ็ดถ้ำแตกเด้อพี่น้องเด้อ ปีหน้าสิได้เก็บ เก็บใหม่ เฮ็ดถ้ำให้แตกเด้อ พี่น้อง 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 พี่ พี่ เบิ่ง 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 อุ้ย พี่น้อง อุ้ย พี่น้อง อุ้ย พี่น้อง อุ้ย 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 หัวหลุดมาแล้วพี่น้อง หัวหลุดมาล่ะ เบิ่งติล่ะ อุ้ย พี่น้อง ดอกมันก็อยากงามเด้อพี่น้อง แต่ว่ามัน หัวมันหลุดพี่น้อง เบิ่งติล่ะ นี่ พ้อเห็ดหนุ่มอยู่พี่น้อง แต่ว่า พี่น้องแม่นบ่พี่น้อง แต่หัวหลุดพี่น้อง เห็ดหัวหลุด เห็ดหัวหลุด โอ้ย เก็บ เก็บพี่น้อง เก็บ เดี๋ยวเขาสิมาพ้อ ใช่ล่ะ เดี๋ยวเขาสิมาพ้อพี่น้อง นี่ เอ้า หัว เพชรอ่ะ กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม เอ้า มีหลายเลยพี่น้อง พุ้น พุ้น พุ้นก็แม่น พุ้น แต่พุ้นอยู่พี่ อยู่พุ้นเป็นตอง นี่ กำลังสวย มันน่าจะหัวหล่อนเลยเนาะ ปีกายได้แค่สองถ้ำเด้พี่น้อง ปีกายนี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ โอ้ เสียดายเด้ หัวมันหลุด นี่พี่น้อง หัวมันหลุด แต่ก็บ่เป็นหยัง ได้คือเก่า กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม เห็นบ่นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเก็บไปก่อน เบิ่งก่อนพี่น้อง มีอีกบ่ อย่าเฮ็ดให้มันแตกนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมาขุด เก็บแบบบ่ให้ อย่าให้มีร่องรอย เก็บแบบอย่าให้มีร่องรอย อุ้ย พี่น้อง หัวหลุดเลยตัวนี้ ตัวนี้หัวหลุดเลยพี่น้อง เสร็จละ หัวหลุดเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายแฮงเด้ หัวหลุด พี่น้องเห็นบ่ อุ้ย พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ เสียดายแต่มันหัวหลุดพี่น้อง เสียดายแต่มันหัวหลุด โอ้ย น่าจะเป็นเห็ดหัวหลุดเลย นี่เห็นบ่ เห็ดหัวหลุดเนาะ เห็ดหัวหลุด ให้น้ำหมวกเพิ่น โอ้ย คันบ่หลุดนี่งามอยู่ ปีกายหัวบ่หลุดเด้อพี่น้อง ปีกาย โอ้ย นี่พี่น้อง เห็นบ่ ปีกายหัวนางบ่หลุดเด้ปีกาย ปีกายวนเอา หัวบ่หลุด เดี๋ยวเอาใส่กะต่าก่อนพี่น้อง ใส่กะต่าก่อนเด้อ หลุดก็เอาตั๊ว หลุดก็กินตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวก พี้อีกพี่น้อง พี้อีก เห็นอีกพี่น้อง เห็นอีกอยู่ อย่าปากแฮง อย่าปากแฮง บ่สิได้ยิน หัวหลุดพี่น้อง นี่เด้อ โอ้ โอ้ หัวร้อนหมด ปวกหัวหลุด โอ้ย โอ้ ของสิหายพี่น้อง แม่นเบิดเด้อพี่น้อง ก็แม่นพี่น้อง นี่ก็แม่นพี่น้องนี่ เห็นบ่ โอ้ย ปีกายดอกงามๆ เลยพี่น้อง ปีกายบ่ได้เป็นจั่งซี้เด้ปีกายนี่ อุ้ย ดอกงามจุนี่ ดอกงามอยู่พี่น้อง จั่งซี้ เกลียด อย่าให้มีร่องรอยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้มีร่องรอย ปีหน้าเฮาสิได้มาเอาใหม่เด้อพี่น้อง นี่บ่ โอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง มีอยู่ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกนี้มันไปละ แม่งอันนี้กินมันละ แม่งอันนี้ก็มากิน มากินเด้ เห็ดนี่พี่น้อง เห็นบ่ ขาบักยาวพี่น้องเอ้ย เนี่ย พุ้นพี่น้อง พุ้นก็มีพุ้นดอกหนึ่ง พุ้นอยู่พุ้น เก็บบ่อนนี้ก่อน โอ้ย เสียดาย เดี๋ยวนี้ก็งวนหมดเลย ไปขายไผสิซื้อเนี่ย ขายไผสิซื้อแบบนี้ หมู่แต่สิวิ่ง หมู่แต่ละคนเบิ่งก็ได้ พุ้นน่ะ คนขาบักใหญ่พี่น้อง ขาบักใหญ่ พุ้นเด้ คนขาน้อยๆ เด้ โอ้ย ยุงก็ได้ โอ้ย มาดิพี่น้อง หนอน มาดิ เอาบ่ได้แล้วตัวนี้ หนอน โอ้ย พี่น้อง พุ้นน่ะ หัวหงอยหัวงับหมดพุ้นน่ะ โอ้ย เน่าหมดแล้วพุ้น แถวนี้เน่าหมดแล้ว เอาบ่ได้ เอาบ่ได้พี่น้อง เสียดายเด้ นี่ ดอกมัน เอาแต่ขาก็ได้วะ นี่พี่น้องนี่ ก็ดอกงามนี่ก็ไข่พี่น้อง มันหลายเด้อพี่น้อง บ่แม่นน้อยเด้นี่ แต่เป็นกิโลเด้อพี่น้อง แต่เป็นกิโลเด้อนี่ นี่บ่แม่นดอกนี่พี่น้อง ดอกนี่ ดอกนี่ นี่ นี่ อุ้ยพี่น้อง หัวหลุด นี่ติล่ะ ปาดขา พี่น้องขา เดี๋ยว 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 ตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องบ่ได้พี่น้อง ตั้งกล้องบ่ได้ สิถ่ายเอาตาเจ้าของก่อน บ่ถ่ายดอก มาแต่เห็ดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็ดปวก นี่ โอ้ย โอ้ย ดอกหัวหอยหัวงาบพี่น้อง โอ้ย เสียดายเด้ หัวงับหมดเลย นี่ แม่นบ่พี่น้อง นี่แตกๆ นี่ โอ้ย ขอให้สมบูรณ์เด้อ ถุงนี้เด้อ ขอให้สมบูรณ์นะจ๊ะ โอ้ย บ่สมบูรณ์ปานใดเว้ย นี่พี่น้อง ในที่สุดก็ได้เก็บแล้ว เห็ดปวก นี่ พอได้อยู่ พอได้อยู่ อีกพี่น้อง สามดอก สี่ดอก เอาดอกมานำ เอาดอกมันพร้อม เขายังแพงเด้อพี่น้อง เขาอยากให้เขาดงเขาเดี๋ยวเขาจับด้วยนี่ เขาเนี่ยเนาะ คนเคยหาอยู่หากินแต่น้อยเนาะ ไปเฮ็ดมันตัว พี่น้องเห็นบ่เว้ย ดอกงามนะ คันบ่หัวบ่หงอยนะ โอ้ย โลละแพงมาเด้อพี่น้อง เห็ดปวกมันหาง่ายๆเด้อนี่ โอ้ย เสียดายเด้ดอกนี่ เดี๋ยวพอแล้วโอ้โห พี่น้อง ดอกก่อนนะ ก็อยากหัวเด้ อุ้ย ตัวนี้ดอกงามขนาดจังซี่พี่น้องนี่ ขนาดจังซี่นี่ โอ้ย สิไหว้เอาเลยนี่ เห็นบ่ จังซี่ก็ไคอยู่นี่ จังซี่ก็งามพี่น้อง ดอกจังซี่ก็งามอยู่ โอ้ย อีกดอกหนึ่งพี่น้อง สิสวยบ่ ลุ้นกันเนาะ โอ้ย ดอกนี่ โอ้ย จะหัวหลุดเด้อ โอ้ย หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย หัวหลุดจ้อย โอ้ย อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย มันจะออกหลายปานนั้น แต่ว่าดอกบ่งาม อย่าไปออกหลายพอโล ออกหลายสิ นี่ หัวลูกหัวหลอนหมด เห็นปะ ขอที่ โทษที่ บังกล้อง นี่พี่น้อง จังซี่พอดีงาม จังซี่ก็โอเค เอารถจักร โอเคพี่น้อง ค่อยเก็บไปนี่แหละ บ่รีบบ่เร่งดอก ดอกบ่งามก็เอาตัว แน่สะ เห็ดของเฮาเนาะ เห็ดของเรา โอ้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  เห็นบ่ โอ้ย เนี่ยไม่หัวหลุด เห็ดกับว่างามคือคนเนี่ยนะเก็บ เอาพี่น้องไปหาต่อกัน พี่น้อง ยาว่าป้ายางพี่น้องพ่อเห็ดปวก นี่เห็ดปวกพี่น้อง ออกอยู่เป็นแปลนเลยพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย โอ้ย พี่น้องมันก็เกิดแนวนี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวสีเทาแล้ว เบิ้งพี่น้อง ป้าดเห็ดปวก พี่น้องจ้า เห็นบ่นี่ เห็ดปวกป้าดพี่น้อง มันมาเกิดอยู่ตรงสวนตรงขี่ของขี่งูหาดิพี่น้องอยู่ สวนยางเด่นสาวพี่น้องนี่พี่น้องพี่น้องนะพี่น้อง ปื้ยเห็ดปวกพี่น้อง ถ่ายรูปก่อน บุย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  มันก็สร้างเกิดตั้งเสือพี่น้อง เบิ่งได้ สิตั้งบ่ได้เห็ดเอาได้พี่น้องมีอีหลีได้นี่ พี่น้อง จะเอกาบ ถึงสิดอกว่างามกะกาบพี่น้องบ่เคยเก็บเห็ด ที่มันออกหลายปานนี้จักเทื่ออยู่ฟอนหันยัง ดอกน้อยก็สร้าง พี่น้อง โอ้ย เห็ดอหย่างน้อแนวนี้เนาะว่านเห็ดปวกไก่น้อย นี่พี่น้องแน่ เพิ่นก็อยากเกิดให้ได้ล่ะเนาะ นี่นับจักดอกพี่น้องได้4ดอก5ดอก6ดอก7ดอก8ดอก ดอกน้อยคัก9ดอก10ดอกพี่น้อง10แล้วโอ้ย คือพวกกูเกิดอยู่ในดงถึงวะ จังสิกันเก็บง่ายพี่น้องจังสิ10ดอกแล้ว11 เบิ่งดอกวันที่บอกกันหน่อย12ดอกจุ๊บมัน13 14 15 16ดอกจูมมัน โอ้ย นี่เนาะพี่น้องเนาะคนเขาว่าอัน คนโชคดีเขาไปขี่กระเพาะเห็ด <laughs> คนโชคว่าดีเขาไปหาเห็ดพอจะขี้พี่น้อง7 18 19 อุ๊ย ดอกสีงามพี่น้อง 20 1 2 3 4 25 โอ้โห ทั้งหมด 25 ดอกครับพี่น้อง บ่มีไปพุ่นบ่ บ่เกิดเป็นแพไปพุ่นบ่ เออ คือเกิดหน่อยแท้ เออ เห็ดปวกยังเกิดแนวนี้พี่น้องเอ้ย เห็ดปวก 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 7 8 9 20 21 22 23 25 ดอกพี่น้อง โอ้ย นี่ เก็บเห็ดปวกนี่พี่น้อง ถ้ำเดียว 25 ดอกพี่น้องเอ้ย ถ้ำเดียว โอ้ย ถึงดอกบ่ใหญ่ก็อ่อนซ้อนพี่น้องเนาะ ไปหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเด้อ